哎呦呦呦！文嘴巴เห็นไหมเอ้ย <laughs> เอ๊ะ他们开始那个，他们排队了，老公，
嗯，排队了。
排队在那边。
嗯。
对呀。นี่นะคะทุกคนโอ้โหต่อคิวกันแบบยาวนะคะยาวมากดูดินะคะทุกคนโอ้โหสุดแบบเยอะมากเดี๋ยวนะคะขนาดยังไม่เปิดเคาน์เตอร์นะคะตอนนี้ยาวมากคนจีนต่อคิวกันตั้งแต่ยังไม่เปิดเคาน์เตอร์สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำในช่องสะใภ้จีนอีกแล้วนะคะอันนี้นะคะน้ำอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิจะชนเขากำลังจะขึ้นเครื่องต่อแถวไปเช็คอินนะคะลูกครับ
啊，
宝宝睡觉了
嗯，
ไปค่ะป๊าป๊ามาส่งวิวป๊าป๊าบอกอยากกลับด้วยแล้ว
啊，
จะมาย่างก่อนเจ
<laughs> 感觉。
<laughs> นางบอกว่านางอยากกลับไปด้วยแล้วนะคะพอมาถึงสนามบินอะไรอย่างเงี้ยน้องก็อยากกลับไปด้วยแล้วเอ้ยทำไมมันไม่ชัดทำไมมันไปโฟกัสที่หน้าสามีแทนตอนนี้ก็รอนะคะตอนนี้รอนะคะรอบินรอเช็คอินคือตอนนี้มันยังไม่เปิดเคาน์เตอร์เช็คอินใช่ไหมคะทุกคนแต่คนจีนนะต่อคิวแทบเต็มไปหมดเลยนะคะตอนแรกก็เอ๊ะนี่เขาต่อคิวไม่ใช่ flight เดียวกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ค่ะพอไปถึงที่จุดเริ่มต้นอ๋อเท่านั้นเองแหละต้องวนกลับมานะคะแถวยาวเหยียดยาวเอียดเลยทุกคนคือดูเล็งแล้วแทบจะไม่มีคนไทยเลยอะแต่ตอนนี้เขาเปิดแถวให้เช็คอินแล้วนะคะก็ขึ้นเครื่อง 5:10 นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2เนาะใจเต้นตุ้มๆต่อมๆอ่ะทุกคน <laughs> ไปลุ้นกันเนาะว่า flight นี้จะเป็นยังไงนะคะเดินทางกันสองคนแม่ลูกก็เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างทางจากไทยไปกวางโจวจะเกิดอะไรขึ้นและจะมีอะไรบ้างนะคะก็ไปดูกันเนาะก็ไปลุ้นกันนี่แหละทุกคนน้ำก็จะต้องไปลุ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เปาหลับแล้วเพราะว่าวันนี้เปานอนตื่นเช้ามากตื่นเช้าตั้งแต่ ตี 5นะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรดีดอะไรเพราะว่าน้ำมันต้องไปเอาของนะคะที่ขนส่งก็คือไปเอาใบขับขี่แหละตั้งแต่เช้าเดินทางเช้าตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยนางก็ตื่นมากับแม่นะคะแล้วน้ำมากลับมาก็คือมานอนเพราะว่าระหว่างที่น้ำนอนอ่ะคุณครูสอนภาษาอังกฤษลูกอยู่ไงก็แบบงีบไปเลยนะคะแล้วก็มีเวลาพักเนาะแต่ตอนนี้เปาคือสลบไปแล้วก็ดีหน่อยแต่ว่าจะไปวุ่นวายตอนขึ้นเครื่องก็ไม่รู้นะคะ นี่这里路火。嗯，知道是。พี่เปา老婆要想不想爸爸？要想爸爸吗？爸，耶耶，一玩一玩。
哦，我要去坐飞机喽。
想你。
好。
多钱多多，我们等你。来，我们走了哈。
慢走啊。
爱你。พี่เปาพี่เปาครับ พี่เปายิ้มให้หม่ามี้หน่อยร้อนหรือเปล่านี่อยู่ข้างนี้ ใส่อันฉันเรียบร้อย ใช่ให้ใส่หม่ามี้หน่อย ใช่ให้ใส่หม่ามี้หน่อย นี่ แล้วอะไรไปโรงแรมแล้วทำไง อ่าฮะไม่ใช่ เราจะไปที่ไหนนะ
หลังจากที่เครื่องขึ้นได้สักพักนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแจกขนมน้ำนมต่างๆเนาะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ ก็คือไม่สามารถที่จะแจกอาหารบนเครื่องได้เหมือนปกตินะคะ น้ำเดินทางโดยสายการบิน China Southern Airlines นะคะ เป็นสายการบินจีน เครื่องลำใหญ่เลยค่ะ ที่นั่งกว้างขวางมากๆนะคะ เป็นตั๋วธรรมดานะคะ คือมีทีวี มีการ์ตูนรายการเด็กดูเต็มที่เลยค่ะทุกคน คือเปาไม่งอแงเลยดูทีวีตลอดทางนะคะ และที่สุดนะคะ เราก็ถึงที่กวางโจวประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะคะจงกัวผมมันหลายล่ะ
ตอนนี้เขาก็จะมีใบมาให้นะคะ หลังจากที่เราลงเครื่องไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็มีเลข number ของเราเนาะ แล้วก็จะให้มานั่งอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ คนเยอะแยะเลย เครื่องลำเดียวกันหมดเลย นี่นะคะ แล้วก็นี้ก็น่าจะเป็นทำเอกสารหรืออะไรต่างๆเนาะที่เหมือนที่แบบตอนเราเข้าไทยนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในสนามบินของกวางโจวแล้วนะคะ ทุกคนก็คือลงเครื่องมาปุ๊บก็เดินเดินเดินตามจุดเข้ามาเนาะแล้วก็จะมีจุด เข้าหน้าที่ก็จะแจกเอกสารที่นำให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังรอเขาเรียกคิวเนาะน้ำได้คิวที่ 12 ก็ไม่นานเกินไป ก็ให้เปาเปลี่ยนเสื้อละใส่เสื้อเป็นหมี พี่เปาพี่เปาครับเชียร์ให้ <laughs> ให้นั่งดู การ์ตูนรอ ไม่งั้นเดี๋ยวงองแง ใช่ไหมครับลูก
เช็คเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะปล่อยเรามารอตรงนี้ แล้วก็ตัดคิวเป็น 10 คน 10 คน เพื่อที่จะเข้าไปต่อด้านในนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังรอตรวจโควิดค่ะทุกคน เขาก็จะมีแท่งให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ มายืนรอตรงนี้ตามคิวจะมีเจ้าหน้าที่เรียกเข้าไปห้องนี้นะคะ
ใครเหนื่อย เหนื่อยไหมลูก ได้กระเป๋าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือสองคนแม่ลูก โอ้โห กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกนะ เมื่อกี้คือโดนแหย่จมูกแสบจมูกร้อง น้ำตาแบบไหลอยู่ข้างเดียวนะคะ แสบไปถึงซวงเลยอ่ะ คือน้ำมูกไหลหมดเลย เดี๋ยวน้ำจะออกไปข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตรวจกระเป๋าเนาะ แล้วน้องเหนื่อยไหมอ่ะ น้องเหนื่อยเปล่า
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5ทุ่มของเวลาจีนแล้วนะคะทุกคนคือในสนามบินเงียบมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีไฟล์ไหนเลยนอกจากไฟล์เรานะคะ ที่มาจากไทย นี่ก็คือรอขึ้นเครื่องไม่ใช่รอขึ้นรถค่ะทุกคน เขาก็จะแบ่งเป็นคิว10คน15คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะขยับขยับไปเดี๋ยวมารอดูกันว่ารถของเราที่เขาจะมารับนะคะ จะเป็นยังไง
เปา เหนื่อยป่ะเหนื่อยแล้วง่วงแล้ว5 ทุ่มแล้ว กี้นะคะ ทุกคนก็คือไม่ตรวจกระเป๋าอะไรเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมารอรถขึ้นรถมารอขึ้นรถน่าจะไปโรงแรมกักตัวนะคะ จะ5 ทุ่มแล้วพี่เปาเหนื่อยแล้ว สะอาดแล้วลูกแต่ข้างล่างมันเปียกสกปรกนะครับ พี่เปาก็เหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ก็ยังไหวอยู่นะคะ พยายามแบบกระตุ้นลูกให้ไหวให้ได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน่าจะสักพักแหละเนาะ มีรถบัสด้วย
รอขึ้นรถแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้รอให้เจ้าหน้าที่มาเช็คชื่อนะคะว่าชื่ออะไรมีใครมั่งนะคะ ตอนนี้ก็รอลุ้นแบบใจเต้นตุ้มๆต่อมๆว่าโรงแรมกักตัวของเราจะดีหรือเปล่าจะเป็นยังไงนะนะคะ สภาพก็คือไม่ไหวทั้งแม่ทั้งลูก ลูกชิ่งหลับไปก่อนแล้วจ้า ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะโรงแรมกักตัว โอ้จะเป็นยังไงเนาะ
ตอนนี้ก็ถึงที่ห้องกักตัวแล้วนะคะทุกคนห้องกักตัวโดยรวมอะโอเค แต่ สกปรกมากทุกคนแต่คือเตียงอะไรก็โอเคอยู่นะคะ แต่พื้นสกปรกมากดำปีเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นฝุ่นหรืออะไรนะคะ คือปีเลยจริงๆนะคะ ขออนุญาตให้ทุกคนดูตรงท้ายเท้านะคะ ขออนุญาตให้ทุกคนดูใต้เท้านะคะ ทุกคนโอ้โหนี่คือเหยียบแป๊บเดียวเองอะ ดูดิ อิ๊วสกปรกขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนโดยรวมมาห้องโอเคหมดนะคะ ทุกคนก็คือโอเคแหละ เดี๋ยวน้ำก็ขอไปถูพื้นสักแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าลูกหลับไปแล้วเอาลูกอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหลับไปเลยนะคะ ที่สำคัญไม่มีผ้าเช็ดตัวให้ น้ำต้องเอาถุงกระเป๋านะคะ เช็ดตัวให้ลูก ปวดหัวมากเลยเดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ค่อยสั่งทีเดียวสั่งให้เขามาส่ง เดี๋ยวลองกดแอปดูนะคะ ว่าจะใช้ได้ใช้เป็นไหมนะคะ ก็ต้องรอดูเนาะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตไป จัดการก่อนเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังก่อนนอนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนมันสกปรกมากจนแบบเนี่ยน้ำถูห้องนะคะเพิ่งจะถูรอบเดียวแล้วก็มาล้างน้ำคือมันสกปรกมากแบบสกปรกสุดๆเลยอะทุกคน ดีนะที่ยังมีผ้าเช็ดเท้าผ้าถูพื้นให้
1 hour later.
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จัดการกับห้องที่สกปรกเปลี่ยนเป็นห้องสะอาดเรียบร้อยนะคะ แบบโอ้ปวดหลังหมดเลยนะคะ คือมันดำแล้วมันก็สกปรกมากอะทุกคนไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ทำความสะอาดหรือเปล่า แต่คือเตียงอะก็คือสะอาดนะคะ ไม่ได้แบบเป็นอะไรเลย ก็จะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆน่าจะเป็นฝุ่นเนาะเพราะว่าห้องมันติดกับถนนใหญ่นะคะ แต่คือซอกหลืบหรือว่าข้างบนเป็นโต๊ะเป็นตู้อะไรเงี้ยไม่ทำความสะอาดเลยทุกคนมันมีฝุ่นเกาะเต็มไปหมดแล้วแบบ เรามีลูกด้วยอะไรด้วยเนาะเราก็จัดการทำเรียบร้อยนะคะอาบน้ำเรียบร้อยพร้อมที่จะนอน แต่ว่าจะมาแวะคุยกับทุกคนก่อนนอนนะคะ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเลยแหละว่าเป็นยังไงบ้างเอาละเอียดเลยนะคะ ก็คือ เอาจริงๆนะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ จะถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆซอยแซมย่อยมาให้ทุกคนเอานะคะ เพราะว่าลูกน้ำค่อนข้างที่จะดื้อเนาะเขาโตแล้วแล้วก็ของด้วยพลุงพลังนะคะ ก็ตั้งแต่ที่เราลงเครื่องมา รับบัตรคิวนู่นนี่นั่นเรียบร้อยนะคะ ก็ไปที่เคาน์เตอร์นั้นนะเขาจะซอยย่อยเป็นคิวเล็กๆเล็กๆเนาะอย่าง
30 คิวแรกเข้าไปก่อน แล้วก็จะมาซอยย่อยอีกทีนึงเป็น 15 คิวแรกอะไรเงี้ยเข้าไป มันจะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิเนาะร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะมี QR code แปะหลังพาสปอร์ตให้เรา แต่คือตรงเนี้ยน้ำไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็จะมีแบบบอกเจ้าหน้าที่เล็กๆน้อยๆเลยแบบพาสปอร์ตอันไหน QR code อันไหนที่เราทำมาจากไทยของเราบ้าง แล้วก็ของลูกอันไหนอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอ๋อคนต่างชาติเหรอ เขาก็จัดการให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ เขาก็โอเค take care ดีจุดนี้ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็มี QR code แปะไว้หลังพาสปอร์ตใช่ไหมคะ ก็ไปจุดหนึ่งก็คือจะเป็นจุดตรวจโควิด test รอบแรกนะคะ จุดตรวจโควิด test เนี่ยเขาก็เอาไอ้ตัว QR code หลังพาสปอร์ตอะค่ะ ไปติดเหมือนกัน แล้วก็จะมีเอกสารแล้วก็มีชื่ออะไรของเราออกมานะคะ แล้วก็เขาก็จะมีหลอดไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่เขาไว้ตรวจโควิด test อะทุกคน คือตรวจเสร็จแล้วเอาจุ่มใส่ในนั้นใช่ไหมคะ เขาก็ให้เราถือหลอดไป แล้วก็จะมีคิวให้นะคะ แล้วก็ไปยืนรอที่ห้อง พอเข้าไปก็ตรวจตอนแรกอะนะมานึกว่าโอ้ตายแล้วลูกเรายังไงก็โดนแหย่จมูกแล้วนะคะ แต่ที่นี่เขาไม่แหย่จมูกเด็กนะคะ คือเขาแหย่แค่ปากเท่านั้นเองเนาะแบบกลั้วตรงคอเล็กๆน้อยๆเองนะคะ ก็ไม่ได้ตรวจเยอะเท่าไหร่ แต่ทุกคนแต่มันจุดคลายแม็กซ์อยู่ตรงนี้ คือเขาตรวจแบบผู้ใหญ่นะคะ คือตรวจแค่จมูกนะคะ ทุกคนแหย่แค่จมูก แต่แหย่เข้าไปแบบ คือมาถึงลำคอตรงนี้เลยอะมาถึงลำคอเลยทุกคนจนแบบ คือเขาก็ไม่ให้เรากั้นหายใจนะ เพราะว่าเขาก็จะเอาลงไปแล้วเขาก็ดึงขึ้นมาอีกนิดนึงเอาลำไส้เรามาด้วยแล้วอะทุกคนจริง คือแบบเล่าตอนนี้มันไม่ค่อยเห็นผลนะคะ แต่คือตอนนั้นอะจำได้เลยคือน้ำตาไหลแบบพากๆอยู่ข้างเดียวนะคะ แล้วก็น้ำมูกไหลคือออกมาไม่รู้น้ำมูกหรือข้างในคอเราก็ไม่รู้นะคะ คือแบบมันออกมาหมดเลยอะทุกคนคือแบบทรมานมาก ครั้งแรกจำฝังใจสุดๆ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็มาต่อคิวตม.เนาะ ก็มาต่อคิวตม.อันนี้ก็จะมีการ เช็คเอกสารอะไรต่างๆของเรา อันนี้ก็จะค่อนข้างนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะถามว่าหลังจากที่เรากักตัวเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อขอที่อยู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอเบอร์โทรคนติดต่อได้ในจีนไม่ว่าจะเป็นสามีเนาะ แต่สามีนะไม่ได้อยู่ในจีนนะคะ ก็เอาเป็นเบอร์พี่สาวสามีให้แทนเนาะ แล้วก็มาต่อคิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือรอขึ้นรถบัส เราขึ้นรถบัสเนี่ยก็จะแบ่งเป็นจุดๆๆแบบซอยย่อยๆแบบ จำนวนแบบแค่น่าจะ20คนมั้งค่ะน่าจะ20คน เพราะว่ารถบัสคันหนึ่งอ่ะไม่เต็มนะคะ ก็จะมีรถบัสหลายคันมากเลย พอมารอขึ้นรถบัสตรงนั้นเลยค่ะทุกคน อันนั้นนะคือทรมานสุด เพราะว่าเราก็มีกระเป๋าเนาะ กระเป๋าเดินทาง2ใบ แล้วก็กระเป๋าใบกระเป๋าถือกระเป๋าลูกอะไรเงี้ยแล้วก็มีลูกคืออันเนี้ยโชคดีอย่างหนึ่งนะคะก็คนจีนที่แบบเดินทางมาด้วยเขาก็ช่วยนะคะแต่เจ้าหน้าที่ไม่ช่วยนะตรงเนี้ยคือเจ้าหน้าที่ให้เราจัดการเองเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่อว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ช่วยอะ ว่าเธอจะช่วยทั้งหมดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบเหน็บแนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้หญิงไงอะไรยังไงแต่คือเขาช่วยผู้ชายด้วยไงเจ้าหน้าที่ก็เลย ตำหนิเขานะไม่แน่ใจว่าตำหนิเพื่ออะไรนะคะก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะจะช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นเราขึ้นมานั่งบนรถบัสอะได้ไม่นานค่ะได้ไม่นานประมาณ 2-3 นาทีนี่แหละรถก็ออกเลยนะคะก็นั่งรถจากนู่นมาถึงที่นี่นะคะชั่วโมงกับประมาณ15นาทีก่อนที่รถบัสจะออกนะคะก็จะมีการเช็คชื่อเขียนชื่ออะไรอย่างเงี้ยไว้นะคะแล้วก็พอมาถึงที่นี่เขาจะตะโกนขึ้นมาเลยนะคะว่าคนอื่นอย่าเพิ่งลุกขึ้นให้ คนที่พาเด็กมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะมีครอบครัวหนึ่งเป็นคุณแม่เหมือนกันแต่พกลูกมา2คนนะคะแล้วก็น้ำแล้วก็เปาๆเนาะก็จะมี2ครอบครัวที่มีเด็กอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ลงมาก่อนเอากระเป๋าลงมาเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเอากระเป๋าเข้ามาตรงในห้องโถงกลางก็จะมีการเซ็นเอกสารบอกว่าต้องกักตัวแบบกี่วันอะไรอย่างเงี้ยน้ำกักตัว21วันนะคะทุกคน แล้วก็มีคีย์การ์ดให้ แล้วก็เช็คพาสปอร์ตนะคะต่างๆถ้าเป็นคนจีนอย่างเงี้ยนะคะก็จะเช็คพาสปอร์ตแล้วก็บัตรประชาชนเนาะอย่างลูกน้ำยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนก็เอาเป็นเลขบัตรประชาชนให้แทนนะคะก็มีในเขาเรียกว่าอะไรนะในทะเบียนบ้านของเขาเนอะดีที่พกมาด้วยแล้วก็เขาก็ขอใบ บัตรประชาชนของน้ำด้วยนะคะก็ใส่บัตรประจำตัวประชาชนแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เอาพาสปอร์ตเนาะเขาบอกว่าใช้ก็คือใช้แล้วหลังจากนั้นก็เขาก็มีเนี่ยค่ะทุกคนมีอันนี้มาให้ มีนมมีขนมปังนะคะมาให้แต่ก็ยังไม่ได้กินหรอกว่าเดี๋ยวจะกินนมแล้วก็นอนเลยนะคะ พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะเขาคีย์การ์ดมาให้น้ำก็นึกว่าเขาจะมาส่งเราสุดๆถึงประตูห้องทุกคนก็คือด้วยความที่แบบหวังลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเปาหลับแล้วทุกคนเปาแบบหลับมาตั้งแต่สตาร์ทรถเลยนะคะก็หลับมาเลยแล้วพอมาส่งน้ำตรงที่ ลิฟต์นะคะหลังจากนั้นเขาปล่อยให้น้ำขึ้นมาเองน้ำก็เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างบนแหละไม่ค่ะไม่เลยทุกคนไม่มีใครเลยน้ำต้องแบบอุ้มลูกแล้วก็แบบขนออกแบบประตูลิฟต์ก็จะปิดคือแบบมันแบบโอ๊ยมันทรมานมากถ้าคิดได้ตั้งแต่แรกนะคะจะไม่มาก่อนจะรอมาพร้อมป๊าป๊าปีหน้าเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรมันมาแล้วนะคะเราก็ต้องทำให้สุดเราทำให้สามีรู้นะคะว่าเราอยู่ได้ทำได้อะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งแต่ก็อยากให้สามีช่วย แต่ไม่เป็นไรนะคะ สามีก็บอกเธอเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย ก็ได้กำลังใจมาเนาะ ก็หลังจากที่เอาของมาขนของมาใส่ประตูห้องเสร็จเขาก็รีบเอาเปาเช็ดเนื้อเช็ดตัวล้างตัวอาบน้ำล้างหน้านะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้านอนเลย แล้วก็จัดการนั่นแหละ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เราเริ่มสตาร์ทออกจากบ้านนะคะ เป็นบ่ายโมงครึ่งเนาะ พอไปถึงสนามบินอะไรเงี้ยแล้วเช็คอินตั้งแต่บ่ายสอง บ่ายสองแล้วก็ยิงยาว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 ไปจนแยกกับป๊าป๊าตอน4โมงนะคะ ก็เข้าไปในเกตก็ขึ้นเครื่องตอน5โมง10นาที บินมาถึงของเวลาไทยก็จะประมาณ7โมงทุ่มทุ่มหนึ่งทุ่มกับ10นาทีนะคะ ก็ไม่นานเนาะเร็วแป๊บเดียว แต่หลังจากนั้นน่ะทุกคนเป็นระยะเวลาตั้งแต่1ทุ่ม10นาทีที่เราอยู่สนามบินนะคะ จนมาถึง4ทุ่มอ่ะทุกคน4ทุ่มที่จะได้ออกจากสนามบินเนาะเพื่อที่จะนั่งรถบัสแล้วก็ต่อยิงยาวมานะคะ จนถึงที่นี่ก็ประมาณ5ทุ่มเวลาไทยค่ะทุกคน5ทุ่มเวลาไทยก็คือเที่ยงคืนเวลาจีนอะตอนนี้มันตีหนึ่งจะตีสองเวลาจีนแล้วอะก็เวลาจีนจะเร็วกว่าเวลาไทย1ชั่วโมงนะคะ ก็ยังเหนื่อยเลยทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวห้องพักแล้วก็มาเล่าประสบการณ์นู่นนี่นั่นให้ทุกคนฟังเนาะ ใครอยากให้น้ำรีวิวห้องพักบ้างคอมเมนต์ให้น้ำด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครชอบใครเป็นกำลังใจให้น้ำรบกวนกดไลค์ให้น้ำด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เพราะว่ามันเหนื่อยมากเลยทุกคนขออ้อนหน่อยนะคะ โอเคคลิปนี้นะคะ ทุกคนนะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ